วันนี้จะพาทุกคนไปกินร้านไอศครีมโยเกิร์ตปั่นสดหรือ Frozen Yogurt ร้านเล็กๆตรงอารีที่มีคนชมเยอะมาก แล้วร้านนี้เขาใช้เป็นเนื้อผลไม้สดแท้แล้วก็ให้ซอสกับท็อปปิ้งเยอะดีค่ะ ร้านชื่อว่าร้าน YOMU อยู่ไม่ไกลจาก BTS อารีทางออก4เมนูไอติมที่ร้านนะคะจะมีไซส์ M กับไซส์ L แก้วแรกแพรสั่งเป็นแบบไซส์ M ค่ะ ปกติเขาจะให้ฟรีท็อปปิ้ง 1 ตัวผสมกับซอส 1 ตัว 69 บาท แต่วันนี้แพรเพิ่มท็อปปิ้งเพิ่มนะคะ เลือกเป็นซอสบิสคอฟกับซอสโอวัลติน crunchy ส่วนตัวโรยท็อปปิ้งนะคะ เลือกเป็นบิสคอฟป่นกับโอริโอค่ะ แก้วนี้อยู่ที่ 99 บาท ซึ่งตัวไอศครีมเขานะคะ เนื้อละมุนมาก แล้ววันนี้นะคะจัดเป็นแบบพาเฟ่ผลไม้ด้วยค่ะ สั่งเป็นแบบไซส์ L นะคะ เลือกผลไม้ 5 อย่าง อยู่ที่ถ้วย 149 บาทค่ะ ซึ่งวันนี้ได้เป็นส้ม สตรอเบอรี่ กล้วย กีวี แล้วก็บลูเบอรี่ ส่วนตัวแพรชอบ texture ของผลไม้สดค่ะ 1 มันไม่เปรี้ยว แล้วมันไม่เสียวฟัน เข้ากันดีกับ frozen yogurt เลย ส่วนแก้วนี้นะคะ แพรสั่งเป็น frozen yogurt เหมือนกันค่ะ เลือกเป็นไซส์ M ใส่สตรอเบอรี่สดกับซอสสตรอเบอรี่อยู่ที่แก้วละ 69 บาท ตัวสตรอเบอรี่เข้ากันดีกับตัวโยเกิร์ตจริงๆค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบดูดนะคะ ที่ร้านเขามีแบบเครื่องดื่มด้วย แพรจัดเป็นโยเกิร์ต Slurpee น้ำผึ้งคอนเฟกแก้วละ 75 ซึ่งที่ร้านนะคะจะเอา slushy โยเกิร์ตผสมกับโยเกิร์ตแล้วก็คอนเฟกค่ะผสมเสร็จเทใส่แก้วที่มีน้ำผึ้งเยอะๆ ตอนดูดนะคะจะเจอความกรอบๆของคอนเฟกแล้วก็ความหนึบๆของน้ำผึ้ง ส่วนอีกแก้วหนึงนะคะแพรสั่งเป็นมิลเชคคิทแคทแก้วละ 79 ที่ร้านเขาจะเอาไอศครีม soft serve ผสมกับนมใส่โกโก้แล้วก็คิทแคท spread แล้วก็ mix ให้เข้ากันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะรสชาติจะออกหวานนิดนึง ใครชอบโยเกิร์ตลองไปทานกันดูนะคะ มีแบบเดลิเวอรี่ด้วยนะ